โอ้โห
มา
อะไรที่เรารอคอย
คืออยากรู้ว่าผมเล่นเฮี้ยเองหรือว่าตัวนี้มันเฮี้ย
พี่กากเองจากใจผมเลย
เออ
คืออะไรอ่ะเล่นเราไม่เคยเล่นได้ดีเลย
อย่าโทษบักดิพี่มันไม่เกี่ยวแชมป์ไม่เกี่ยวฝีมือพี่
มันเกี่ยวกับบั๊กนี่แหละพุ่งแล้วไม่ยอมไปเนี่ยไอ้ทหารทรยศ
เอ๋สัตว์
โอ้โห
ชลิปกูเป็นนกชลิปกูเป็นนกกรุ๊กกรู
เรื่องของพี่ดิ
กรุ๊กกรู
ไก่
เรื่องของพี่
ไก่
กรุ๊กกรูไก่เหรอ
ไก่
กระต๊อกกระต๊อกกระต๊อกกุ๊กกุ๊กไก่
เฮ้ยโหซูมโซไม่ได้ช็อตนี้มันช่าง
กรูกรูทำเหี้ยอะไรกัน
อะไรอ่ะ ใครเอาอะไรมา
ชลิป คันไข่ก็บอกเปลี่ยนกางเกงในมั่งก็ได้ <laughs> ผมเป็นนก
กลัวแพ้แล้วครับ
อยู่ในพุ่มไม้แล้วผมกกไข่อยู่ไม่ต้องยุ่งกับผมนะ
นะไก่
โอ้ยไม่เล่นแล้วออกแล้ว
กรู กรูกรู
อาเซียอาเซียเป็นนก
ไม่เอาไม่งอน
กรู
เกิดที่
จุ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 
ดาวอะไรอย่าง
เฮ้ยยอ บินกลางอากาศ
วันนี้เราเป็นโปรตอสเว้ย
เฮ้ยยอ
5 4 3 2 1
เออ
สตาร์ครับ
อ๋ออย่าคว้างมีดใส่ฉันคาตาลิน่าบ้าเอ้ยทหาร
อาจจะ
ไม่ทรยศอีกแล้วอ่ะ
นั่นแหละคืออย่างที่กูชอบเข้าเลยพี่
แน่นอนครับมึงทำอะไรอะชาลีฟฮัลโหล
ไอ้ป้อมตีเด็
นั่นแหละครับเด็กๆกูเกือบตาย
เห็นป่ะมันเป็นแผนพี่ไม่เข้าใจหรอก
มึงดูเลือดกู
ไปดูวันพีซแล้วเดี๋ยวน้อง
มันเป็นแผนที่พี่เข้าไม่ถึงอ่ะมันเป็นโลกของบอลอ่ะไอ้กูอยู่บอลเนี่ย
เดี๋ยว
จะไปรู้มึงได้ไงเมื่อกี้มันคุกอะไรของมึง
อะ ไม่ผมคุกดักมันชุนโปหนีไงพี่ไม่เข้าใจไปมาพี่ถ้าพี่เข้าใจพี่จะไม่ถามเลย
อ๋อ กูไม่เข้าใจ
ถ้าพี่เข้าใจแผนผมพี่จะไม่ถามผมเลย
ก็กูไม่เข้าใจ
เอาแต่พี่เนี่ยได้ไปเลย
ได้เหรอได้
โหพี่อะไรของพี่เนี่ย
มึงอะไรช้า
พี่ไม่เข้าใจแผน โอ้กูเข้าคนแรกเลยพี่น่าบอกกูช้า
เออ ตรงนี้ไม่มีความยุติ
โหพี่ไม่เข้าใจแผนเลยสมควรอะไรเล่นไม่เป็นโหพี่นามาวะ
คิดว่ากูเหรอกูจะว้าตรงเนี้ย
ธรรมมา
ใครจะทำไม
ถ้าโดนนาตีตายนะกูจะหามากเลย พี่ไม่เข้าใจแผนผมไงพี่ถึงฆ่ามันไม่ได้
มึงอธิบายแผนก่อนสิ
ไอ้สัตว์
แผนผมเมื่อกี้ผมเดินเข้าอันตีใส่ใช่ป่ะพอมัน knock up เสร็จผมก็ดึงพอดึงอ่ะพี่ต้อง
ดึง
อะไร
กูขึ้นไปทันมึงไหมล่ะ เอาเองก็ได้วะ
ใช่นาป่า
เฮ้ยมันเอาเองได้ปะ
เอาทหารเสกไปดูบูสิครับ
เซ็กซี่
เออมันใช้เป็นบอร์ดได้นี่ไอ้บ้านดิอันนี้เรื่องแค่นี้พี่ไม่รู้เลยสมควรที่มันแพ้
กูรู้แต่กูแค่รู้สึกว่ามึงจะมาช่วยกูหรือเปล่าแค่นั้นแหละ
เอดิโกไอ้มัน
เอาอีกแล้วทหารแม่งทรยศอีกแล้วแม่งตีไม่โดนอ่ะ ไอ้เฮียทันวะ
พอไม่ต้องเข้าเลื่อนน้อยโอ้โหเสียงตีฟรีเลยพี่เนี่ยเห็นป่ะพี่ไม่เข้าใจแผนอีกแล้ว
แผนที่อะไร กูพุ่งตามไปเมื่อกี้กูก็เก่งแล้วมึงจะบ่นนัก
กูเสียงตีสองรอบเพื่อพี่หน้าเนี่ยไม่แกงกลางแล้วอะไรเนี่ย หาย
กูโคตรเบื่อชาลีเลย เอ้าทหารแม่งพุ่งดีเลยคืออะไรวะ
นะแรงเองก็ป่ะ
เนี่ยพี่ ชอบโทษทหารอีกแล้ว
ทหารพุ่งดีเลยอ่ะ
วอบิกเนี่ยวอบิกเนี่ยโอ้ยพับเป็นไหนเนี่ยมึงมานี่ดิ
ไอสัตว์มันเอากูบ้าง
ไอ้เหี้ยเอากูว้ามาแล้วเนี่ยเร็ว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 เด็กๆเร็ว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 
โอ้ตายแทนเนี่ย
เอาเหี้ยไม่ติด ทหารผิดด้านอีกเจริญพรทโยม
นาหน้าวัด
ไม่น่ารักหรอกแม่งฆ่าแม่งแล้วเนี่ย
จับมันพี่
จับยังไงอะจับยังไงอะไปจับมันดิ
น่าล่า
อุ้ยจะอะไรของ
มันเป็นแผนในบ้างจับนะฮะ หนีไปไหน จะหนีไปไหน
สโล
โอ้ยบอกกูเยอะมึงไม่ต้องหนีหรอก
เอามึงทำอะไรอะไร
โหพี่ถอยเลยแผนจบแล้ว
ไอ้เหี้ยหมามา มึงจับหมาให้กูหน่อย
เฮ้ยโอมาเมื่อไรยังมีโออยู่
มึงจับหมาก่อน คาตาคาตาคาตาระวังคาตาไม่มีอันตินะ
ไม่มีถอย
เอ้าเหี้ยตายโดนเบิร์ด
เอาเฮียทหารแม่งเพิ่งทำงานคืออะไรวะ
เฮ้ยเดี๋ยว นาเมื่อกี้มึงตัวเล็กไม่ใช่เหรอ โอโต้เร็วอ่ะ
ทหารไม่ฟังคำสั่งเลย
คนมันไม่น่าเคารพมันจะฟันทำไม
ไม่ง
กู จบเกมกูโดนไปท้าต่อยอย่างเงี้ยเลย
ชาลิฟกูเล่าที่ถ่ายให้ฟังไหมกำลังข้าเหนื่อยมาแล้วกูเดินไปต่อยหน้ามึง
ไอ้นี่มันตีไม่แรง
ไป มาพี่นาคตีกันอ้าวพี่นาคกูดีหมูไม่รู้แผนเลย
ตีไม่รัว
เดี๋ยวดิกูเดินอยู่เนี่ยมึงไม่เห็นกูเดินเหรอ
เนี่ยกดทหารใส่ป้อมเลยกดทหารใส่ป้อมไปเลย
กดแล้วได้อะไร
มาทำ damage ไปเลย
เอาจริงไหมเนี่ยไอ้เหี้ยความรู้ใหม่ว่ะไอ้เหี้ย
มันจะไม่เตะ โอ้โหแม่งแค่นี้ไม่รู้มึงไม่ต้องเล่นแล้ว
โอ้
ไอ้เหี้ยความรู้ใหม่ว่ะไอ้สัตว์โอ้โหเหี้ยไม่เคยรู้มาก่อนมหัศจรรย์เท้าช้าง
มันก็อธิบายไว้ใน skill ไม่ใช่เหรอวะ
กูไม่เคยอ่านเลยเหี้ย
โอ้โหผมก็ไม่อ่านกันจนกระทั่งจะเก้าบอกเนี่ย
ไอ้ตัวนี้มันเล่นยังไงเนี่ย
ทำอะไร
มาคลิกขวาเดิน
รู้แล้ว
โอ้ทำไมกูพูดมากเลยว่าเกมนี้ โอ้ยเยอะพี่
ไอ้มึงพุ่งสิไอ้เหี้ยทหารไม่ยอมพุ่งทหารไม่ยอมพุ่งทหารไม่ยอมพุ่งทำไมกูไม่แฟดวะ ทำไมไม่แฟดอ่ะไอ้เหี้ยมันทำไมกูไม่พุ่งอ่ะไอ้เหี้ย
เป็นอะไร
ไม่มันไม่ยอมพุ่งอ่ะ
โอ้ยไม่ต้องอะไรนะคุณโตไม่เป็นไรใช้ไปแล้ว
คือมันไอ้เหี้ยมันบั๊กอีกแล้วอ่ะคือกูพุ่งไปแล้วมันไม่ยอมพุ่งอ่ะไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูถ่ายให้ดูเลยเดี๋ยวกูเอาคลิปให้ดูเลย
ไม่ถ้าเกิดพี่กดพุ่งไม่ได้พี่ไม่ต้องพุ่งเลยมันบั๊กแล้วเดินออกมาเลย
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูจะเอาคลิปเนี้ยไปประกาศให้ดูว่าไอ้ตัวเหี้ยนี่เป็นบั๊กแม่งไอ้เหี้ยกูตายอ่ะกูฟ้าไม่กูพุ่งไม่ได้อ่ะเฮ้ยกูจะบ้าตายกูตายสองตัวเพราะกูโดนบั๊กอีกแล้วอ่ะมึงคิดดูดิโคตรๆเลยกูซื้อมาทำไมเนี่ยเหี้ยเห็นไหมแม่งหน้าตาเหมือนตัวไฮเทมผ้าในสตาร์คราฟเลยซื้อมาแค่นั้นแหละ เหี้ยแค่กูเอารักษาชีวิตรอดได้กูโคตรเก่งแล้วเหี้ยวันนี้กูจะฆ่าใครได้ไหมเนี่ยกูอยากรู้ เย้ไอสัตว์กูได้คิวแล้ว
ทำไม เช็คไม่เห็นใช้ได้เลย
เอาเหี้ยตายว่ะ ไอ้เหี้ยมันยิงแรงจัง <laughs> ตายสามแล้ว
แล้วที่จะน่าไงจากโอ้นี่เป็นพี่น้องไงวะดูสกอร์ไม่เหมือนกันเด้เลย มาสุโอ้โหตัวนี้ใช่เลย
เหี้ยโต แล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ใช่เลยโอ้โหอันตีไปด้วย
โอ้ยมันปั่นใครมันปั่นใครปั่นทำไม
โอ้อันตีนี้เพื่อเธอ
หมาหมาติดกำแพงหมาไม่ติดกำแพง
มึงเคยเห็นหมาลอยได้ไหม
หมาติดอยู่อย่างนั้นอ่ะ
มินี่ก็มีไม่ยินรอนะ โอ้ยซุมโสกูไปแล้ว
โอ้ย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 ใจเย็นใจเย็นเอาแล้วกูได้คิวได้ไง
ป้อมเนี่ยป้อมก่อน
เฮ้ยเฮ้ย
แค่นั้นแหละ
เออเท่านั้นแหละเท่านั้นแหละเท่านั้นแหละป้อมได้เท่านั้นแหละมึงเอ้ย
โอ้โห เออกูยอมกูยอม
แล้วเราได้ป้อม
กูเล็กกูยอม
มันอยู่ในแผนเราเราต้องแลก5 คนเอาป้อม
กูเล็กกูยอม
ห้าคนเอาป้อม เฮ้ยแต่เทียแรกป้อมเรายังไม่แหกเลยนะ
ว้าไปละ
โอ้โหก๊อตมึง
<coughs> เอาชิบหาย
อุ้ยหาย
ไม่ว้าแล้วกู <laughs> ไม่ว้าแล้ว <laughs> เปลี่ยนใจดีกว่าเดินก็ได้คนเรา
ก๊อตแม่งแจกว่ะ
ไม่ต้องรีบร้อนเดินเอา
พี่ไม่ได้รีบร้อนหรอกพี่ไปพี่ก็ตายพี่จะพูดอย่างนี้ใช่ไหม
<laughs> นี่มันกลัวทลิปกูมี ถอยแห่ง Nakgamer
สวัสดีครับพ่อชน
พ่อชนอะนะ
สวัสดีครับ
<laughs> เนี่ยกูสร้างกับมือนะเว้ย
ไอสัตว์
ทำความเคารพ
ไอสัตว์
ทำเขาครบ
ไอสัตว์พวกวงในสัตว์
กุ๊กครูกุ๊กครูโอ้ยอย่าทำผมเจ็บ
พวกโคตรวงในเอ้ย
เฮ้ยโหข้างล่างกูโดนแล้วอะไรเนี่ย เอากลางดิรออะไรอ่ะ
ดุจัง
ใจเย็นพี่ ตีไปผมไปป่วนข้างล่าง
อ้าววางไอ้เหี้ย
นี่หมาติดกำแพง
โอ้ยไอเตี้ยที่ตาหน้ามานี่ดิ เต็มที่ลูกอ๋อโอเคคิมูจิ อ้าวขัดตามมาตอนไหนวะ
ไม่รู้
อ๋อไม่เป็นไรมันเป็นแผนนะพี่อินฮิไปปะ
เรียบร้อยฮะ
อ๋ออินฮิสิพวกเรา อินฮิสิไปไหนหมดวะโอ้โหเพื่อนกูหายหมดเลย
นี่ไปแล้ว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 เนี่ยมาแล้วเนี่ย
โอ้โหโอ้โหโอ้โห เจ็บเจ็บมากมากถึงมากที่สุด
หายละ
มันเอา
เอากูด้วยเฮีย ไอ้ขวิดไปเลย นั่นแหละครับ
มันเดินไล่
นั่นแหละครับนั่นแหละครับ
มันเป็นแผนที่ยอดเยี่ยมมากเลยซาร่า
ก็เนี่ยมันจะขวิดแต่กูเนี่ยไอ้สัตว์
นั่นแหละครับ แต่กูตายอ่ะ
จะปาดแต่กูเนี่ย
เออพี่มีประโยชน์แล้ว
เออ
อาปาด
เต็มที่ครับเต็มที่ว้ามาช่วยแล้วเนี่ย
เหี้ย
โอ
โหผม้ ไม่อยู่ในเฟรมป่ะอดรอเลย
ว้ามาอยู่ในเฟซก็พอใจแล้ว